เหรียญที่ระลึกการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สิบแปด วันที่ เก้าถึงสิบเจ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งเก้าเก้าห้า เชียงใหม่ ประเทศไทย เหรียญนี้เป็นเหรียญทองแดงค่ะ